รู้นะว่าคิดอะไรอยู่กับคนขับแมคโคร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำความสะอาดบ้านนี่เค มาคนเดียวใจต้องนิ่งครับเลย <laughs> ดูมันมองดูมันมองอยู่ในน้ำครับไอ้เข้อยู่ในน้ำครับมันมองอยู่ครับ <laughs> มันเฝ้าดูเขาอยู่ เห็นไหมครับเห็นไอ้เข้ป่ะ นี่ครับ <laughs> ไอ้เข้นี่ทำความสะอาดบ่อไอ้เข้นี่ เจ๋งไม่เจ๋งนั่งอยู่คนเดียว <laughs> เดี๋ยวซูมเจ้าของบ้านให้ดูหนุนเจ้าของบ้านเนี่ย <laughs> จะมารองับรอแมคโคร <laughs> มันจะมารอรอครับรอแมคโคร นี่ครับทำบ้านเนี่ยทำความสะอาดบ้านให้ไอ้เคมันนี่ <laughs> มาแล้วครับ เจ้าถิ่น ของบ้านลอยมาแล้ว เงียบไว้เงียบไว้แล้วก็มา เอ้ย มาแล้วมาแล้ว นี่อีกตัวนี่อีกตัวหนึ่งนี่ มาดิมามาดิมา <laughs> นั่งชิวๆนะครับ <laughs> กับบรรยากาศกับบ้านไว้ขี้